จะไปตอนนี้ทำภารกิจ ชำระ ค่าน้ำประปาของคอนโดเรียบร้อย ก็จะเดินต่อไป ห้างแฟชั่นไอแลนด์ แฟชั่นไอแลนด์ คนก็เดิน อ่า นี่นะคะ ต้องลงไปชั้นสอง ไปแฟชั่นต่อ กับข้าวกับปลาสาขาพรหมนา นี่จะเป็นทางเดินออกไปแฟชั่น อยู่ชั้นสองนะคะ ชั้นสอง คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็มีคนเดินอยู่นะคะ เรียกว่าคนเริ่มกล้าที่จะออกมาเดินเที่ยวเตร่และมา ช้อปปิ้ง พามาดูตรงมุม ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนขายต้นไม้นะคะ ที่พรอมนาด ก็เห็นความสีเขียวสดใส ก็เพลินค่ะ ต้นไม้มาอยู่กลางกรุง <laughs> สวยงามค่ะ แต่ความสวยงามเหล่านี้อยู่ในกระถางนะคะ ถ้าท่านชอบท่านก็ควักเงินซื้อได้เลยนะคะ เขาก็จัดได้สวยงามค่ะ เป็นต้นไม้ไซส์เล็กนะ มีหลายร้านนะคะ ลองมา ช้อปปิ้งกันได้เลยนะ